จักมื้อเลยเนาะสิไปเอามดแดงมาให้เฮาคิดอยากอยู่ตำมื้อนั้นแบบมันบ่มีมะกอกบ่แซ่บเนาะให้เนาะ
อืม อืม
บ่แซ่บก็สิอดกินตำน้อยๆบ่ต้องตำหลาย
แล้วใส่หมดแดง
มันบ่มีมะกอก โอ้ยหมด
กุ้งอันตอนเราเบิ่งวันนี้ใหญ่แบบนั้นเนาะ
กุ้งน้ำแห้ง
อืม
ถ้าเบิ่งเด้อคันแม่นฝนบ่ตกก่อนปีนี้หั้นเฮาสิดูดได้เฮามีเครื่อง
มันสิกินกุ้งเด้อ มันแห้งก็เรียกกันสิไปสอน
คันน้ำคันถ้าน้ำบ่บ่ขาดวังมันก็ดูดบ่ได้อือบ่บกเด้ต้องให้มันขาดวังข้างนั้นก็บ่มีทางใต้ก็บ่มีทางเทิงบ่มีเหลือเป็นวังเฮ็ดจังดอกมันจังดูดได้อืมนี่ก็ได้สิแกะอันนี้ออก แกะเนี่ยออกเอาปะไว้เฮิงบ่ได้มันสิกัดมงเฮาขาดมันเข้ม
แม่นหยังกัด
นี่ มันเข้มเด้อเหยื่อเฮาเข้มปลาแดกเราก็ต้องเอาออกก่อน
เหยื่อนี่ เราใส่หยังแหน่เกาะในเหยื่อนี่
มันสิมีปลาแดกแล้วก็มีห้ำมีห้ำแล้วก็มีข้าวคั่วข้าวคั่วต้องคั่วใหม่ๆมันจั่งหอม แล้วเอามา
คั่วใหม่ใหม่จนดำเลยเนาะ
แม่นให้มีข้าวขาวติดจักหน่อยบัดนี้เราก็เอามาคั่วปนกันงวดนี้มีผงชูรสพร้อมเดะอือ
ใส่เฮ็ดหยังผงชูรส
ใส่ให้มันนัวเด้อืม
มันมีลิ้นคือคนบ่ มันคือสิรู้จักว่ามันนัว
ก็บ่รู้คือกันเดะลองเบิ่งชุดก่อนหั้นเอากะปิใส่นำบ่ถูกดีบ่ถูกดีกะปิ
เป็นใด ผิดสูตรบ่
มันลองลองเบิ่งเห็นเขาเจ้าเนาะเห็นเขาเจ้าใช้ได้ยินเขาเจ้าเว้ากะปิก็ถูกดีอยู่เดะพี่น้องเพิ่นอาจสิมีกุ้งหลายก็ได้อยู่บ้านเพิ่นบัดนี้เราก็เลยอยากทดลองเบิ่งบัดนี้หลายแนว
พอไปใส่แล้วบ่ถูกเดะ
มันถูกแต่ว่ามันถูกน้อย แต่เราก็อยากให้มันถูกหลายบัดนี้เราก็มาลองใช้เหยื่อปลาดุกบัดนี้แบบบ่แบบบ่คั่วใส่หยังบ่ได้นั่นเอามัดจุกแบบนี้แล้วเราก็เอามามัดติดก้นมันจั่งบ่ฟูมันฟูแล้วเหยื่อปลาดุก
เป็นใด ถูกบ่
ก็ถูกคือกันหั้กถูกบ่หลายอันนั้นก็ได้ถูกบ่หลาย
ใส่แล้วมาดูแลอุปกรณ์บ่บัดนี้
แม่นเราก็มาดูแลเราก็จั่งสิได้ใช้เฮิงคันเราซักไว้ให้มันแห้งเราก็เก็บบัดนี้ซักผงเรียบร้อยไล่ดีๆล้างน้ำสะอาดแล้วเราก็มันแห้งแล้วเราก็เก็บไว้บัดนี้เราก็สิได้ใช้ได้เหิงใช้ได้ฮอดปีหน้าพู้นแหล้วคันมุ้งเราบ่ขาดเอามาปะไว้ซื่อมันเปื่อยเลยเพราะว่ามันเหยื่อเรานี่แหล้วมันเค็มมันกัดปลาแดกเนาะ ของเรายังใช้ได้โอเคอยู่ อันตัวมันขาดน้อยๆตัวมัดอันนี้หั้นบ่ได้ขาดแนวอื่นเดะ กุ้งมันกัดหอยกัด มันถูกกินเหยื่อแล้วมันก็จะเข้าไปกินมันก็กัดเข้า เบิ่งแหน่ขนาดถุงเหยื่อเรานี่ ถุงเหยื่อเรายังบ่ได้เปลี่ยนเลย เราใส่ตัวขี้เก่ามาตลอดจักจักรอบล่ะ ถุงตัวเราเอามามัดเหยื่อใส่นี่ ขาดกระปิดกระปี่มันเจาะกินน่ะ กุ้งเจาะได้ขาดนี่ฮะ
อืม
นี่เห็นบ่ เราก็เอามามัดคือเก่า มันบ่เป็นหยัง มันเข้ามามันก็กินง่ายพร้อม เดี๋ยวนั้นเขากินบ่เบิด อันที่เราเฮ็ดจุกใหญ่ๆนี่เรา คันเราใส่ไว้ตะเว็น มันก็กินนั่นเบิด กินได้เบิดคืนสอดแจ้ง บ่แม่นมันสิเบิดคัก มันมีกลิ่นมันก็เข้า มันเราแช่เฮิงเนาะกลิ่นมันก็ คันเราเฮ็ดจุกน้อย กลิ่นมันเบิดง่าย กลิ่นมันเบิดง่ายแล้วบัดนี้มันบ่มีกลิ่นหอม กุ้งก็บ่อยากเข้าต่อได้บัดนี้
อืม
อืม
ขี้คุยขนาดมื้อนี้เพิ่นได้หลาย เว้าบ่อยากบ่เซาเดะมื้อนี้
อือ
โอ้ย
บ่ได้ขี้คุยเว้าเรื่องจริงเด้อันนี้ฮะ
ติ
น้อยเนาะ
ไม่ได้บุพอเนาะ
อืมแต่ดุดแล้วว่าคันเว้าเรื่องจริง แม่นคันมันได้นี่คันบ่ได้ก็บ่อยากเว้าปานใด
คันมันได้นี่คุยบ่เซาเนาะ
<laughs> คุยบ่เซาคันมันได้ แต่จริงหั้นโอ๊ย จุกใหญ่กว่านี้แต่เก่า เราบ่หอมแล้วเดะนี่ กินเบิดแล้ว
มันไปนำน้ำบ่
แม่นมันคันเราแช่น้ำเนาะ กลิ่นมันก็ออกไปนำน้ำพร้อม ซั้นเราก็บ่เฮ็ดหมกใหญ่แบบนี้ล่ะ กันไว้เพื่อให้มันเบิดนานเบิดกลิ่น คันถ้าเราเฮ็ดน้อยมันก็เบิดไว กลิ่นมันเบิดไวแล้วมันก็แม่นหยังก็บ่อยากเข้ากินเด้อบัดนี้ ยามนี้รู้จักบ่เป็นหยังมันจั่งอยากเข้า มันบ่มีเหยื่อกิน มันบ่แม่นยามฝน มันก็เข้าไปหากินเบิดกุ้ง อยู่ทางนอกมันบ่มีเหยื่อ
เหยื่อธรรมชาตินะมันบ่มีเนาะ
แม่น บ่เพื่อนมันหั้นใส่เบ็ดก็สิถูกเดะ ใส่เบ็ด เพราะว่าช่วงนี้หั้นมันหน้าแล้งเนาะ มันปลาหาเหยื่อกินบ่ได้ คันฝนตกมันก็สิมีไส้เดือนมีหยังมันออกตามสะพังห้วยแล้วมันก็กินเหยื่อนั่นแหละ คือแบบนี้ไปใส่เบิ่งดูนี่ก็มีปลาก็ติดอับโลดแหละ ปลาดุกปลาข่อก็หาเหยื่อเดือน ยายมันนั่นเอาขี้กระเดือนไปใส่ผัดถูกเบ็ดบ่กินได้ยายน่ะ เลยบ่อยากใช้บาดนี้ใส่มากินผู้เดียวก็บ่อยากคักแหล้ว อยู่นำกันก็อยากกินนำกันสิเอาลงไปซักบัดนี้ อืม เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้